ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ชาวรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ รับทานอาหารด้วยกันนะครับ ที่สวนจตุจักรนะครับ ตลาดนัดนะครับ พออิ่มแล้วเราก็พาท่านผู้ชมไปต่อนะครับ เอ่อร้านนี้เป็นร้านขายผลไม้นะฮะ นานาชนิดเลย มีทั้งอินทผลัมนะฮะ กินสดกินแห้งได้หมดเลยนะครับ อู้ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ราคาเขาสูงมากนะฮะ ตอนแรกว่าจะเอาสักสองสามต้น ได้ยินราคาแล้วก็ใส่เกียร์ถอยแทบไม่ทันนะครับ นี่ฮะ บาฮี สะเดาดำ มะนาวโหนะครับพี่น้อง ไอ้ต้นใหญ่นี้ไม่ใช่นะครับ ไอ้ต้นเล็กๆ โผล่แค่สองยอดเองครับ
อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับ ไอ้บาฮีนะฮะ
ราคาแปดร้อยพี่น้อง
ต้นเล็กนี่นะ
ราคาดีมากเลย
ต้นเล็กใช่ป่ะ
ท่านใดที่อยากจะ อยากจะซื้อหานะฮะ ตลาดของไอ้จตุจักร ซื้อหากันได้นะครับ รวมมิตรฟาร์มไปก็เดินได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ อากาศร้อนนะฮะ นี่องุ่นบราซิลนะครับ มะขามหวานลำไยจัมโบ้มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากซื้อหานะครับ มีต้นโกโก้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม โกโก้ โซนนี้ก็เป็นโซนองุ่นนะครับ ต้นองุ่น หลายสายพันธุ์นะครับ องุ่นดำบราซิลก็มีนะครับ อันนี้โซนของต้นไม้ดอกไม้ปลอมนะครับ โซนของดอกไม้ปลอม สวยงามครับสีสันสดใส นี่ฮะ ดอกไม้ปลอมนะครับท่านผู้ชม ดอกไม้ปลอม แต่คนถ่ายไม่ปลอมนะ ถ่ายจริงๆนะครับ นี่ครับ ดอกสวยมากเลยครับ เอ้ย อันนี้ลืมชื่อซะแล้ว คนขายเป็นชาวต่างชาตินะครับ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เขาบอกว่าบ้านใหม่ๆสีจะอ่อน เพราะบ้านนานๆดอกมันเข้ม อันนี้ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว โรสแมรี่ โรสแมรี่ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจหาซื้อปลูกต้นไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับสวนจตุจักรครับใกล้สุด สะดวกสบายเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีกำแพงเพชรนะครับพี่น้องจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับ ลงสถานี เอ่อถ้าเป็นรถ เอ็ม อาร์ ที นี้ลงสถานีกำแพงเพชรนะครับ แต่ถ้าเป็น บี ที เอส นี่ลงสวนจตุจักรนะครับ หรือว่าหมอชิดสองนะครับ อันนี้ฮะไม้แปลกมากนะฮะ ดอกก็แปลกมากเลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเองอ่ะ บางอันก็ร้อยหนึ่ง สวยงามนะครับนี่โอ้โห มีท่านผู้ซื้อซื้อไปแล้ว นี่ก็ชวนชมนะครับผมชอบมากที่สุดก็คือดอกเอ้ย โทษประธานโทษนะฮะเฟื่องฟ้าแหมไปจะไปชวนชมเรื่อยเลย ดอกเฟื่องฟ้านะฮะเนี่ยปลูกสลับสลับกันอย่างเงี้ยสวยงามนะครับ แต่ว่าไอไอ ไอขาวอมชมพูนี่ไม่ยังไม่เห็นนะครับ ไม่ได้ถามราคาครับเพราะว่า คนขาย เขายุ่งอยู่กับการขายของก็เลยไม่ได้ถามนะครับ นี่ฮะ อุ้ย ปลากิมไข่เต่า อืมอยากกินอยากกิน ท่านที่มาทาง บี ที เอส ก็มาลง ตรงหน้าจตุจักรนะครับแล้วก็เดินเลาะเข้าไป ตรงที่ตลาดขายเสื้อผ้านะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มาทาง เอ็ม อาร์ ที ก็ ดูป้ายสวนจตุจักรไว้นะครับลงที่กำแพงเพชรนะครับดูป้ายสวนจตุจักรจะขึ้นมาโผล่พอดีนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะเดินอ้อมไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าทางประตู ตรงหน้าร้านกาแฟนะครับเขาให้เดินอ้อมไปเข้าด้านหน้าเพื่อว่าสะดวกต่อการเช็คยอดนะครับ เช็คยอดจำนวนคนเข้าคนออกนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับเนี่ย เศรษฐีเรือนนอก ที่รวมมิตรฟาร์มได้ รีวิวไปแล้วนะครับแต่นั่นเป็นเศรษฐีเรือนในนะฮะ มะลิฮะ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะครับผมคือผมไม่เข้าใจว่าทำไม คนขายเขาเขียนว่ามะลิลา เอ๊ะหรือว่าเขาชื่อนี้จริงๆเป็นเป็นดอกมะลินะครับท่านผู้ชม นี่ครับไม้มงคลตัวเล็กๆเนี่ย ไม้มงคลนะครับช้อน ช้อนเงินช้อนทองแหละช้อนเงิน คล้ายๆใบโพใบเอ้ยคล้ายๆใบไทรนะครับ นี่ของ ต้นงาช้าง งาช้างนะครับท่านผู้ชม สนใจเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ วันพุธนั่นแหละครับสะดวกสบายที่สุดแล้วแต่คนเยอะหน่อย ขนาดวันไม่ใช่วันหยุดนะครับคนยังเยอะเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ดอกพุธ มีดอกแก้วโอ้ยดอกเข็มโอ้โหอารามตา สวยงามอารามแท้ รักแรกพบดอกเหลืองนะฮะก็มี เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมเดินได้แค่ครึ่งเดียวเองนะครับเพราะว่าไม่ไหวครับแดดอากาศร้อนมากเลยนะครับ ดอกหน้าวัว ช่วงนี้นะฮะสวยฮะออกดอกสวยมากนะฮะดอกหน้าวัว มีหลายสายพันธุ์นะครับพี่น้อง แต่ก็สังเกตดูนะฮะ บูธที่จัดตั้งขายผลไม้ขายต้นไม้นี่จะว่างเยอะนะครับ นี่ไงต้นจัง ใบด่าง จังใบด่างนะครับที่สวนรวมมิตรฟาร์มดูแลอยู่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้แดดก็เลยไม่ไม่ค่อยด่างแต่ของเขาเนี่ยด่างแบบด่างเหลืองเลยเหลืองแบบสวยเลยนะครับ แต่ พูดไปแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่า นี่ก็ด่างนี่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 ก็ด่างเหมือนกันนะเต่าลัง แต่ชื่อจริงๆแล้วเขาเรียกเต่า เอ่อเรียกอะไรไม่ทราบนะครับ ต้นเต่าลัง พูดก็พูดตอนนี้ก็ชุดช่วงนี้เขานิยมใบด่างมากนะต้นไม้หลายชนิดใบด่าง หนุมานประสานกายก็มีใบด่าง สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่ากระบองเพชรเริ่มเห็นมีแล้ว นี่ฮะไอ้ต้นปรงยังด่างเลยนะฮะ นี่ไงเดี๋ยวผมพาไปดูนี่รักแรกพบใบด่าง เออใบด่างจริงๆนะครับพี่น้องไม่ได้โม้นะครับเนี่ยรักแรกพบใบด่าง แต่ไม่เห็นดอกนะฮะ เห็นแต่ใบน่าจะเป็นดอกเหลืองมั้งอย่างเงี้ย ไม่แพงนะครับพี่น้องเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับนี่บัว โอ้โหอย่าให้บรรยายว่าอันนี้พันนู้นอันนู้นพันนี้นะฮะไปไม่เป็นเลยครับบัวเนี่ย แต่รู้ว่าสวยสวยงามเลยนะฮะ ถ้าวันพุธนะฮะที่จอดรถก็ลำบากนิดนึงนะครับ ท่านใดที่ช่ำชองอย่าหาที่จอดรถง่ายนะฮะ ถ้าเราคิดว่าเราจะเดินซื้อของแล้วมีรถเข็นรับส่ง อันนั้นจอดอยู่ริมนอกก็ได้นะครับมีที่บริการที่จอดอยู่นะครับ สะดวกสบายกว่านะครับดีกว่ามาวนข้างในนะครับรถติดมาก ไปช่วง วันพุธนี่ช่วงเช้าถึงก่อนเที่ยงนะฮะบรรยากาศน่าเดินนะครับพี่น้อง ผมเองก็เดินช่วงนั้นนะฮะ ขนาดเดินช่วงเช้าก่อนเที่ยงนะเหงื่อออกพรักๆเลยนะฮะ อาหารการกินไม่ต้องห่วงนะครับท่านใดที่เดินด้วยกินด้วยชมต้นไม้ด้วยอย่างงี้ฮะ
พริกอะไรอ่ะ
ได้อรรถรสดีนะฮะมีร้านกาแฟอร่อยๆอยู่ข้างในนะฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
เลือก รับประทานได้ตามใจชอบชอบของท่านเลยนะครับครับครับ
มันพริกอะไรพริกขี้หนูอะไรพันธุ์อะไร
หนุมานประสานกาย หนุมานประสานกาย
ต้นเดียวลดหน่อยดิ
พอเป็นยานะครับ
ต้นเดียวลดหน่อยดิ
ต้นนี้มีสรรพคุณหลายอย่างเป็นยาด้วยนะครับ
เอาสิบห้าสิบห้าบาทแล้วกัน
พุทธเศรษฐีสาครดอกใหญ่นะครับพุทธ พุทธดอกใหญ่สวยงาม อืมนี่ไงดอกเบิ่มเทิมเบิ่มเบิ่มเลย โอ้แสงแดดจ้า ครับ
เอาเอาต้นหนึ่งฝากไว้ด้วย
คลิปนี้ก็รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็กราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมทาง รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะฮะ เดี๋ยวมีตอนต่อไปอีกนะครับเพราะว่า รวมมิตรฟาร์มก็ถ่ายมาเยอะนะฮะ อยากให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมไปทั่วๆเลยนะฮะ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ